ในครม.วันนี้นะครับสั่งให้กระทรวงการคลังเนี่ย ไปหาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนให้กับประชาชน นี่ถ้าเราติดตามอ่านข่าวการเมืองในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาในพรรคการเมืองที่เปิดตัวกันมาใหม่ๆเนี่ย นะครับประกาศเลยว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนจะประกาศจะพักหนี้ให้กับประชาชน5 ปีบางพรรคบอกประกาศ5 ปีเลยพักหนี้ นะครับแต่ถามมันหนี้เนี่ยมันอยู่กับใคร ถ้าหนี้อยู่กับนายทุนหนี้นอกระบบในพักได้ไหม นะครับพักได้ไหม อยู่นอกระบบเนี่ยนะครับอยู่นอกระบบก็พักไม่ได้เพราะนายทุนก็ไม่ยอมพักใช่ไหมนอกระบบ ยกเว้นว่าต้องไปจัดการแก้ไขปัญหาจัดการกับนายทุนเงินกู้นอกระบบผิดกฎหมายพวกนี้ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็สั่งในที่ประชุมกตช.กตร.เมื่อวานที่ประชุมแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ นะครับให้ตำรวจเนี่ยไปดูแลแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับนี่ท่านสั่งตั้งแต่เมื่อวานในที่ประชุมตำรวจ นะครับวันนี้ท่านสั่งคลังครับ สั่งกระทรวงการคลังให้ไปหาทางแก้ไขปัญหาหนี้สินจะไปปรับโครงสร้าง เรื่องหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้ท่านมาสั่งกระทรวงคลังในที่ประชุมครม.เมื่อวานประชุมตำรวจสั่งในที่ประชุมตำรวจเมื่อวานนี้ให้แก้เรื่องปัญหาหนี้ นะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ดูว่ากระทรวงการคลังจะมีมาตรการอย่างไรออกมา ถ้าถามผมนะผมว่าเรื่องการแก้หนี้เนี่ยนอกจากคนที่เป็นหนี้อยู่แล้วเนี่ย นะครับที่จะต้องปรับโครงสร้างที่จะต้องพักหนี้พักอะไรต่างๆให้กับเขาเนี่ยนะครับนี่ก็เรื่องหนึ่งซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ทำมาโดยตลอด ในขณะเดียวกันคนที่ยังไม่เป็นหนี้นะครับหรือเป็นหนี้อยู่ปัจจุบันแต่ยังจำเป็นจะต้องใช้เงินและเงินมันไม่อยู่ในมือในกระเป๋าของตัวเองจะทำอย่างไรเนี่ย ถ้าจะบอกกระทรวงการคลังได้ก็อยากจะบอกสักเรื่องหนึ่งก็คือว่า น่าจะให้คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคนเล็กคนน้อยเนี่ยนี่ต้องตอกย้ำความคิดของพลเอกประยุทธ์นะว่าท่านต้องการให้คนตัวเล็กเนี่ย ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุน นะครับคนตัวเล็กซึ่งไม่ค่อยจะมีหลักประกัน สถาบันการเงินไม่ปล่อยทั้งของรัฐและเอกชนก็จะไม่ปล่อยกู้เขา เพราะว่าเขาไม่มีหลักประกัน นะครับถ้าจะให้คลังไปหาทางแก้หนี้ครัวเรือนตรงนี้ที่ท่านพลเอกประวิตรว่าเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเอาบัตรประชารัฐเนี่ยมาเป็นหลักประกันเงินกู้ได้ไหม กู้จากธนาคารออมสินจะได้ไปลงทุนได้จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาหนี้นอกระบบ บางคนบอกเอาบัตรประชารัฐมากู้หนี้นะครับในระบบมันก็เจ๊งสิธนาคารนะ ผมค่อนข้างแน่ใจนะว่าคนที่เขามีแหล่งทุนของเขาก็จะรักษาแหล่งทุนของเขาไว้เป็นอย่างดี เขาไม่ทำให้แหล่งทุนสุดท้ายของเขาเสียไปอะครับ อันนี้ที่พูดในฐานะที่คนอยู่สินเชื่อมาก่อนนะครับก็เห็นว่าคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเขาจะหวงหนี้เขามากครับเขาไม่ยอมให้เสียธรรมชาติจะเสียไม่ไหวนี่ก็ต้องไปหยิบยืมตรงไหนมาโปะก่อนแล้วกู้ใหม่นี่เขาทำกันอย่างนี้นะ ผมก็เลยคิดว่าถ้าคนที่เป็นเนี่ยถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยแล้วได้กู้เนี่ยนะ ถ้าไม่จ่ายก็เอาเงินในบัตรนั้นแหละครับหักชำระหนี้ก็ไปก่อนเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ว่ากู้กันเป็นแสนเป็นล้านนะแต่ว่ากู้กันตามวงเงินแต่ก่อนที่จะให้เขากู้เนี่ยส่งเสริมให้เขาออมเสียก่อน ออมไม่ได้สัก 10% 15% ตั้งไข่ไว้ก่อนสร้างเครดิตไว้ก่อนแล้วก็กู้ได้ 3,000 5,000 10,000 15,000 20,000 แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ฝากเป็นข้อสังเกตว่าลุงป้อมบอกมอบกระทรวงคลังว่าไปหาทางแก้หนี้ครัวเรือนนะครับถ้าเขาจะแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนได้ก็ต้องไม่ทำให้เขาไปสร้างหนี้นอกระบบ หรือว่าในระบบนะครับทำให้เขาเข้าถึง นะครับโดยมีหลักประกันให้กับคนตัวเล็กนะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตลองดูไม่ลองไม่รู้ละครับเสียหายขึ้นมาก็รัฐก็ตั้งงบประมาณชดเชยดอกเบี้ยกับธนาคารของรัฐได้อยู่แล้วเหมือนกับที่ทำมาโดยตลอดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านสั่งก็คือสั่งให้กระทรวงพลังงานกับกระทรวงมหาดไทยครับ นะฮะ ให้ไปขับเคลื่อนการใช้ solar roof ก็คือว่าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ รับแสงจากดวงอาทิตย์บนหลังคาบ้านของราษฎรของชาวบ้านนะครับ ท่านให้กระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงพลังงานไปผลักดันเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่าท่านก็ตีเหล็กถูกอีกเหมือนกันนะนี่ก็คือตีเหล็กที่กำลังร้อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ค่าไฟเนี่ยมันแพง นี่ผมยังรู้สึกเลยนะคุณผู้ชมนะว่าถ้าบ้านไหนที่ยังไฟยังเข้าไม่ถึงและคิดว่าจะต้องอะไรไปซื้อเสาไฟฟ้าพาดสายลากสายเข้ามาไกลๆเนี่ย เกินกว่าพื้นที่บริการของการไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนมันจะสูงมาก สู้ไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาสัก2แผง นะครับไปซื้อแบตเตอรี่รถยนต์เล็กๆมาสักอันหนึ่ง สักอัน2อันเนี่ยนะครับตัว2ตัวเนี่ย เอามาใช้ไฟได้ สำหรับคนเล็กคนน้อย นะครับที่อยู่ในถิ่นในท้องถิ่น นะครับอยู่ในพื้นที่ไร่นาสวนการเกษตรอะไรพวกนี้เป็นต้นเนี่ยนี่ก็ทำได้ส่วนที่เป็นครัวเรือนนะครับซึ่งมติคณะรัฐมนตรีออกมา ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเรื่องของการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ย ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา แล้วก็ใช้ไฟในบ้าน เหลือก็ไปขายให้กับการไฟฟ้านครหลวงถ้าอยู่ในกรุงเทพกับปริมณฑลหรือขายการไฟฟ้าในส่วนภูมิภาคหน่วยละ 2.20 บาท ถ้าใช้แล้วเหลือขายคืนให้การไฟฟ้า ถ้าไม่เหลือก็ใช้เองก็จะเป็นการลดค่าไฟลงมา อันนี้พลเอกประวิตรก็มอบหมายนะครับให้กระทรวงพลังงานกับ กระทรวงมหาดไทยไปหาทางที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ผมก็คิดว่ามาถูกทางอีกเหมือนกันละครับเพราะว่าตอนนี้ค่าไฟมันแพงใช่ไหมครับ และถ้าเป็นไปได้ก็หาทางที่จะผมไม่รู้นะ ลดภาษีนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยครับ ให้มันถูกลงลดค่าใช้จ่ายในการติดตั้งลง นะครับหรือส่งเสริมการติดตั้งนะครับการผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในประเทศหรือถ้านำเข้ามาก็ไปดูเรื่องภาษีสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ราคามันถูกลงจูงใจพี่น้องประชาชนนะครับแต่ว่าในระยะยาวใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย สามารถผลิตไฟได้ไม่น้อยกว่า 25-30 ปีนะครับแล้วแต่ว่าของถูกของแพงด้วย นี่ก็ที่ท่านสั่งราชการนะครับในวันนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี